สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะราฮิมสเตอร์ริงนะคะกองหน้าของเชลซีนะคะ เน้นย้ำว่าทุกคนในสโมสรนะคะ ควรจะได้รับการสนับสนุนนะคะ แนวทางของผู้จัดการทีมคนใหม่นะคะ หากว่าต้องการที่จะให้ทีมนะคะ กลับไปอยู่ในทิศทางที่ควรจะเป็นค่ะ ทีมสิงโตน้ำเงินครามนะคะ ในฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะมีฤดูกาลที่น่าผิดหวังนะคะ และกำลังมองหาเฮดโค้ชคนใหม่สำหรับฤดูกาลหน้าหลังจากที่ปลดเกรแฮมพอตเตอร์นะคะ ออกเพราะว่าผลงานไม่เข้าตาค่ะ และสเตอร์ริงนะคะก็ได้ออกมาบอกนะคะว่านี่คือหนึ่งในช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตค้าแข้งของผมนะคะ แต่ผมมีไอเดียว่าการแก้ไขมันเป็นอย่างไร มันต้องเริ่มจากการที่จะหาผู้จัดการทีมสักคนนะคะ เข้ามาเพื่อคว้าเข่ากระทิงค่ะ และคุมสถานการณ์นี้ให้ได้ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยทางเชลซีนะคะ จะคว้าใครมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่นะคะ แล้วเชลซีเนี่ยจะกลับมาเป็นสิงโตน้ำเงินครามที่น่าเกรงขามอีกครั้งได้หรือไม่นะคะ ก็ต้องรอติดตามกันค่ะและเรามาต่อกันที่ข่าวที่สองกันเลยนะคะ เลโอเนล เมสซี่นะคะ ได้ออกมาขอโทษที่ได้เดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียนะคะ โดยที่ไม่ได้รับการอนุญาตจากต้นสังกัดอย่างปารีสนะคะ และพร้อมที่จะรับบทลงโทษค่ะดาวเตะชาวอาร์เจนตินนะคะ เดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เพื่อทำหน้าที่ในฐานะทูตการท่องเที่ยวนะคะ หลังจากที่มีข้อตกลงกับทางการของประเทศแห่งนี้ไว้แล้ว แต่ว่าก็มีข่าวออกมานะคะว่าเปเอสเชเนี่ยไม่พอใจพฤติกรรมครั้งนี้ของแข้งแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นอย่างมากที่ไม่แจ้งกับสโมสรก่อนที่จะเดินทางไปที่ตะวันออกกลาง แม้ว่าวันดังกล่าวทีมจะไม่มีการฝึกนะคะ จนล่าสุดนะคะเมสซี่นะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปนะคะแถลงขอโทษต้นสังกัดนะคะ ผ่านผ่านสตอรี่ใน Instagram นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่สามกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ทีมไก่เดือยทองนะคะกำลังมองหากุนซือคนใหม่นะคะ เพื่อเพื่อที่จะมาแทนอันโตนิโอคอนเต้นะคะ ที่โดนปลดไปเมื่อปลายเดือนมีนาคม โดยปัจจุบันนะคะ พวกเขาเลือกใช้งานไรอันเมสันนะคะกุนเป็นกุนซือรักษาการ หลังจากที่แยกทางกับคริสเตียนสเตรินีนะคะ ผู้ช่วยของคอนเต้ค่ะ ตอนนี้นะคะ กุนซือวัย สามสิบห้า ปีกำลังอยู่ในช่วงที่ว่างงานหลังจากถูกเสือใต้ปลดออกจากตำแหน่งนะคะ และให้โทมัสทูเคิลเนี่ยเข้ามาทำทีมแทน โดยก่อนหน้านี้เขาเคยมีข่าวกับเชลซีนะคะ ก่อนที่ทางสิงห์บลูจะตัดสินใจนะคะ มองหาตัวเลือกอื่น เพราะว่านาเกลมันไม่สนใจจะทำงานในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ค่ะ ตามรายงานเปิดเผยว่าทางนาเกลมันนะคะ ก็มีความสนใจที่ที่จะมาคุมทีมสเปอร์นะคะ เพราะว่ามองว่าเป็นทีมที่มีศักยภาพ และเขาน่าจะทำผลงานได้ดีค่ะ แม้ว่าตัวนาเกลมันนะคะ อยากจะใช้เวลาเพื่อที่จะพิจารณาสภาพแวดล้อมต่างๆให้รอบคอบกว่านี้ แต่ทั้งนี้นะคะ นาเกลมันก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของสเปอร์ในเวลานี้ค่ะ และเป็นคนที่ดานิเอลเรวีนะคะ ประธานสโมสรต้องการเป็นพิเศษ และนี่ก็คือการหาผู้จัดการทีมนะคะ คนที่สี่แล้วนะคะ ของทีมไก่เดือทองหลังจากที่แยกทางจากมาริซิโอ โปเชติโนนะคะ ต้องรอติดตามกันนะคะ ว่าจะเป็นนาเกลมันหรือว่าจะเป็นใครนะคะ ที่จะได้เข้ามาคุมทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่สี่กันเลยนะคะ ลุคชอนะคะ กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ยอมรับความผิดพลาด จังหวะทำเสียจุดโทษท้ายเกมนะคะ ทำให้พ่ายไบรตันไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ ทัพปีศาจแดงนะคะ เกือบจะบุกไปแบ่งแต้มนะคะ ถึง เอ แม็กซ์ Stadium แต่ทว่านาทีสุดท้ายนะคะ จากลูกเตะมุมของเจ้าถิ่นที่เปิดเข้ามา แบ็กทีมชาติอังกฤษนะคะ ยกมือขึ้นมาโดนลูกบอลในเขตโทษนะคะ และผู้ตัดสินนะคะ ได้ดู วี เอ อาร์ ก่อนจะให้จุดโทษกับทางไบรตันไป และสุดท้ายก็ทำให้ไบรตันนะคะ เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะทำให้ชอนะคะ ยอมรับแต่โดยดีถึงข้อผิดพลาดครั้งนี้นะคะ ซึ่งเป็นความผิดพลาดที่ราคาแพง แม้แต่ตัวเขาเองนะคะ ก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงชูมือขึ้นมาในจังหวะนั้นค่ะ และเรามาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ วิกเตอร์ โอซิมเฮนนะคะ กองหน้าตัวเก่งของนาโปลี เผยว่าเขารู้สึกซาบซึ้งต่อลีกเซเรียอาตลอดไปนะคะ ท่ามกลางข่าวลือที่จะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ค่ะ ดาวยิงทีมชาติไนจีเรียนะคะ เป็นคนทำประตูพาทีมเสนออูดิเนสนะคะ ไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง การันตีการคว้าสคูเดสโตนะคะ ที่พวกเขารอคอยมาถึง สามสิบสาม ปี หรือหรือนับตั้งแต่เดียโกมาราโดน่านะคะ ตำนานลูกหนังผู้ล่วงลับพาทีมคว้าแชมป์ค่ะ ด้วยฟอร์มร้อนแรงตลอดฤดูกาลทำให้โอซิมเฮนนะคะ ตกเป็นข่าวลือกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี บาเยิร์นมิวนิก รวมถึงปารีสด้วยค่ะ และเขานะคะก็ได้ออกมาบอกว่าถามว่าผมรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นในเซเรียอาในแง่มุมไหนบ้าง ผมรู้สึกซาบซึ้งต่อลีกนี้ตลอดไป ต่อการค้าแข้งรายการนี้ อย่างที่ผมพูดเสมอว่าผมกำลังเรียนรู้ตำแหน่งศูนย์หน้า และกับนาโปลีมันออกมาได้ดีในทันทีทันใด ผมรู้สึกว่าผมพัฒนาขึ้นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลูเซียโนและทีมสตาฟของเขา พวกเขาทำให้เชื่อมั่นที่ทำให้ผมเติบโตและทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย